ต่อจากนี้ไป ขอเชิญคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน รับฟังนิยายวายฟินสุดๆ จากนักเขียนที่น่ารักที่สุดคนนี้ ก่อนจะไปรับฟังนิยาย แอดขอกำลังใจ จากคุณผู้ฟังทุกท่าน ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องปริยวิศว์นิยายเสียงกันให้เยอะๆนะครับ คำเตือนนะครับ นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียนเองทั้งสิ้น สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาพาดพิงถึงสถานที่ อาชีพ หรือบุคคลใด เพื่ออรรถรสในการฟัง จึงมีการใช้คำที่ไม่สุภาพ มีพฤติกรรมรุนแรง สอดแทรกในเนื้อเรื่องของนิยายเรื่องนี้ด้วย เพราะฉะนั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ จากนี้ไปหัวใจเพื่อคุณ ตอนที่ 66 สัญญาณเครือข่ายความรัก เอากระฟาคลามปลดปล่อยน้ำรักสีขาวขุ่น พวยพุ่งออกมาจนเต็มล้นช่องทางรักของผม ความรู้สึกเย็นฉ่ำสบายเมื่อร่างกายของเรากระตุกไปพร้อมกัน ร่างแกร่งลงไปนอนหงายเอกเขนกอยู่ไม่ถึง5 นาที ก็หันมานอนตะแคงพร้อมเลื่อนมือสากมาขย้ำหน้าอกของผมเล่น อย่างกับมีอะไรให้จับนักหนา คนบ้านี่ คุณคลามหลับตาพลิ้มอีกครั้ง มือหนาก็เคลื่อนคล้อย ขยับช้าๆลงมาเรื่อยๆ ใบหน้าหล่อคมหลับนิ่งไม่ไหวติง พร้อมกับผมที่นอนนิ่งจ้องหน้าเขาอยู่อย่างนั้น เสียงลมหายใจทอดยาวเข้าออก อย่างกับคนหมดแรงแล้วหลับไหลเลยในทันทีที่หัวถึงหมอน แม้กระทั่งผมเอื้อมมือไปลูบไล้ที่ดวงหน้าคมคายของเขา ก็ยังไม่รู้สึกตัวเลยสักนิด อยากนอนจ้องมองหน้าเขาอยู่อย่างนี้ไม่อยากหลับตาลงเลย แต่ในที่สุดก็ฝืนต่อไปไม่ไหว ก่อนที่ผมจะเริ่มคล้อยหลับตามไปเหมือนกัน เช้านี้เป็นเช้าที่ผมสะดุ้งตื่นด้วยอาการตกใจสุดขีด เมื่อแสงสว่างในห้องนั้นสว่างจ้า จนต้องเอื้อมมือไปคว้าหมับเข้าที่โทรศัพท์มือถือ แล้วพบว่าตัวเองตื่นสาย จนในขณะนี้เป็นเวลา 9 นาฬิกาพอดิบพอดี นี่คุณครามไม่ปลุกเรา และทิ้งเราไว้ที่นี่ ก่อนจะหนีไปทำงานคนเดียว น่าโมโหสุดๆ เคยสัญญากันไว้แล้ว ว่าจะไม่ทิ้งเราเอาไว้คนเดียว แล้วก็หนีไปทำงาน ทำไมถึงทำแบบนี้ มือขวาปาดหน้าจอมือถือ แล้วปลดล็อกอย่างรวดเร็ว ก่อนกดสัมผัสเบอร์โทรศัพท์ถึงปลายสาย คืออัลกราฟาคามอเล็กซานเวีย ไอ้ผู้ชายใจร้ายคนนั้น คิดจะฟันแล้วทิ้ง หนีเราไปทำงานคนเดียวอย่างนั้นเหรอ ฮัลโหลครับ คุณคราม ขอโทษค่ะ หากเจ้าของปลายสายนี้เป็นคนที่เพิ่งกำลังตื่นนอน กรุณาอยู่บ้านเฉยๆ เพื่อรอให้เจ้าของเบอร์โทรศัพท์นี้ กลับไปหาด้วยค่ะ Sorry, is the owner of this end of the line is someone who is just woking up. Please stay home and wait for the owner of this phone number to come back. ฮะ ผมถึงกับอ้าปากหวอ เมื่อสิ้นสุดสัญญาณเสียงอัตโนมัติ จากโอเปอเรเตอร์ของเครือข่ายโทรศัพท์ ที่ผมใช้อยู่ ด้วยอาการมึนงง ผมอึ้งไปพักใหญ่ สำหรับคนสมองขี้เลื่อยอย่างผม มันก็จะงงนานหน่อยแหละ นี่เดี๋ยวนี้เขามีบริการแบบนี้ด้วยเหรอ หรือนี่ เขาถึงกับลงทุนไปจ้างคนมาช่วยรับสายจากผม เพราะรู้ว่ายังไงยังไง ถ้าผมตื่นขึ้นก็จะต้องโทรหาเขาแน่ๆงั้นเหรอ สงสัยเขาคงมีเพื่อน เป็นเจ้าของธุรกิจเครือข่ายโทรศัพท์แหละ ถึงทำได้ แต่แล้วทันใดนั้น ผมก็ต้องสะดุ้งโหยง เมื่อเสียงเพลง จากเสียงเรียกเข้าของโทรศัพท์มือถือของตัวเอง ดังสนั่นขึ้นมา แทบจะคว้ารับสายเอาไว้ไม่ทัน คุณครามนี่ ฮัลโหลครับ ตื่นแล้วเหรอ ครับ ตื่นแล้ว แล้วทำอะไรอยู่ ยังนั่งอยู่บนเตียงอยู่เหรอ คุณรู้ได้ไง หรือว่านอกจากจะอ่านความคิดผมแล้ว คุณยังมีตาทิพย์อีก อย่างนั้นเหรอครับ <laughs> โบจุน คุณนี่พูดไปกันใหญ่แล้ว ผมเห็นคุณโทรมาแล้วก็เงียบไปเลย ผมก็เลยโทรกลับ เลยเดาว่าคุณน่าจะยังนั่งอยู่บนเตียง ก็เท่านั้นเอง ก็ผม งง คุณนี่น่ารักตลอดเลย ผมมีงานด่วน เดี๋ยวจะรีบกลับไปหานะ หัวใจของผม แทบจะหยุดเต้น เมื่อคุณคลามวางสายโทรศัพท์ไปได้ นี่เขาชมเรา ว่าน่ารักด้วยนะ ผมแอบอมยิ้ม บิดตัวไปมา อย่างทำอะไรไม่ถูก อยู่คนเดียวบนเตียงนอนขนาดคิงไซส์ ก่อนจะ พลิกตัวไปมาอย่างเขินอาย อย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน เขินอะไรเบอร์นั้นนะ โบจุน ที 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 เอ๊ะ เสียงปอมนี่ ปอม แกเหรอ จีจี จี ผมดีดตัวลงจากเตียง ก่อนจะคว้าเอาร่างของเจ้าตัวจ้อยขึ้นมาอุ้มเอาไว้ สงสัยคุณคลาม กลัวว่าผมจะเหงา เลยอนุญาตให้ปอมอยู่เป็นเพื่อนผม ไป งั้นเราไปอาบน้ำกัน เหมือนเมื่อก่อนนะ ที ผมอุ้มมันแล้วกอดแน่น พร้อมกับเดินตรงเข้าไปในห้องน้ำทันที มันเองก็ดีใจ ผมสัมผัสได้ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นสัตว์เทวะของผมอีกต่อไปแล้วก็ตาม จากนี้ไปหัวใจเพื่อคุณ ตอนที่ 67 ศัตรูทำลายสเกจจัว จีจี จี ผมกระโดดดีดตัวลงจากเตียงทันทีที่ได้ยินเสียงของเจ้าปอม เจ้าตัวจ้อยของผม ผมรีบอุ้มมันเอาไว้ คุณคาร์มกลัวว่าผมจะเหงา ก็เลยอนุญาตให้ปอมอยู่เป็นเพื่อนผมได้ ผมจึง กอดมันเอาไว้ แนบกับอก แล้วก็ชวนมัน ให้ไปอาบน้ำด้วยกันในห้องน้ำทันที ผมเอง ดีใจมากๆ และผมก็รู้ว่ามันต้องดีใจมากๆเหมือนกันแน่ๆ ผมสัมผัสได้ ถึงแม้ว่าตอนนี้ มันจะไม่ได้เป็นสัตว์เทวศักดิ์สิทธิ์ของผมแล้วก็ตาม ในขณะที่ผมกับปอมกำลังแช่น้ำอุ่นในอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่อย่างสบายใจ เราสองคนหยอกล้อกัน หัวเราะเสียงใส รู้สึกได้ ถึงเสียงผิดปกติที่อยู่ข้างนอกตัวคฤหาสน์ ถึงแม้ว่าสภาพเพศของผมตอนนี้ จะเป็นเพียงแค่มนุษย์ธรรมดา แต่ความรู้สึกมันสัมผัสได้ว่า มีอะไรบางอย่างอยู่ข้างนอกนั่น แต่แปลกที่เจ้าปอม มันยังคงนิ่งเฉย ทั้งที่ปกติมันจะต้องเต้นแรงเต้นกาและตื่นเต้นมากกว่านี้ซะอีก หรือว่า จะไม่มีอะไรจริงๆ หรือว่าผมจะคิดไปเอง ผมฝืนความรู้สึกตัวเอง แล้วเป่าฟองของครีมอาบน้ำเป็นวงกลมขนาดใหญ่ ให้กับเจ้าตัวจ้อย ตามที่มันคอยรบเร้าร้องขอให้ผมเป่าให้มันตีเล่นต่อไปอีกหลายครั้ง ผมสะบัดหน้าไปมาเพื่อสลัดความคิดในหัวออกให้หมด แล้วเล่นสนุกกับเจ้าปอม อย่างที่ไม่อยากจะสนใจสิ่งรอบข้างที่มันมารบกวนจิตใจของผม ปอม พอแล้ว พอแล้วไง อะไรของแกเนี่ย <laughs> นี่ บอกว่าให้พอไงเล่า เจ้าปอมตัวน้อย กระโดดมุดเข้าไปในฟองครีมอาบน้ำ มันเล่นแบบที่ไม่กลัวน้ำเลย ทั้งที่ขนของมันก็หนาเป็นปุกปุย มันสลัดขนแต่ละทีนี่ ฟองครีมกระเด็นเต็มหน้าผมไปหมด นึกถึงเมื่อก่อนจัง เรามีความสุขกันมาก ผมจึงแกล้งเป่าฟองครีมนุ่มนวลให้ใหญ่ขึ้นไปอีก จนชนกับจมูกเล็กๆของมัน มันจามเสียงฟิตฟิตออกมา ขนาดตอนจาม อย่างน่ารักเลย <laughs> แต่ทันใดนั้นเอง ทั้งที่ผมพยายามจะทำเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่แล้วผมก็ไม่สามารถหลอกสัญชาตญาณของตัวเองได้เลย เพราะเสียงฝีเท้าหนักๆของสัตว์ใหญ่ที่หล่นตุบลงมาบนหลังคา มันดังซะจน ผมสะดุ้งเฮือก จากสถานการณ์การถูกจู่โจมในครั้งที่ผ่านมา มันทำให้ผมขนลุกซู่ไปทั้งตัว เมื่อนึกถึงมัน จากนั้นเสียงดังลั่นนั้นก็หายไป เหลือเพียงแต่แรงสั่นสะเทือนที่ยังคงอยู่แทนที่ ท่ามกลางความเงียบนั้น แม้แต่เสียงของกระจกบานเกล็ดที่ช่องระบายอากาศในห้องน้ำยังได้ยินเป็นเสียงสั่น ดังราวกับมันกำลังจะถล่มลงมายังไงอย่างนั้นเลย จี้เจ้าตัวจ้อยกระโดดหยองหยองเข้ามาหาผมทีละนิดทีละนิด ผมว่ามันเริ่มรู้สึกเหมือนกันแล้วล่ะว่ามีอะไรบางอย่าง ที่กำลังพยายามทำลายสเกดัวหรือค่ายกลที่คุณครามปักเอาไว้ เพื่อป้องกันคฤหาสน์หลังนี้ เราไปแต่งตัวกันเถอะปอม จี้ผมกอดร่างเล็กของเจ้าปอมไว้แนบกับอก ด้วยร่างกายที่เปล่าเปลือย ก่อนลุกขึ้นจากอ่างอาบน้ำอุ่นที่เต็มไปด้วยฟองครีมอาบน้ำนุ่มๆ กำลังอาบสบายใจเลยแท้ๆ เรากำลังเดินเข้าไปยังห้องแต่งตัวในขณะนี้ ผมหยิบเสื้อผ้าที่แขวนเรียงรายอยู่ในตู้เสื้อผ้า อย่างระมัดระวัง ในขณะที่ปอมก็เกาะอยู่บนไหล่ของผม แล้วมันก็เริ่มตัวสั่นสะท้านไปทั้งตัว น่าสงสารจัง เสียงสั่นระริกของกระจกบานใหญ่ ที่ติดอยู่ที่หน้าตู้เสื้อผ้า อย่างกับเกิดแผ่นดินไหวขนาดย่อม แต่ทว่าเสียงสั่นระริกของมัน สร้างสงครามประสาทให้กับผมเป็นที่สุด มันทำให้ผม รู้สึกใจหวิวหวิว สเกดัวหรือค่ายกล ที่คุณคลามปักเอาไว้ คือศาสตร์จากการร่ายมนต์เวทของครึ่งมนุษย์ขั้นสูงที่มีไว้ป้องกันภัยจากศัตรูที่จะเข้ามารุกรานแหล่งพำนับของตนเอง สเกด้วนที่ปักไว้เพื่อสร้างอาณาเขตและบอกให้รู้ว่าเป็นสถานที่ที่ห้ามลุกล้ำโดยเด็ดขาด พลังชีพระดับเทพของครึ่งมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุด คงจะไม่พังทลายลงไปโดยง่ายนักหรอกนะ ถึงแม้ว่าใจจะหวิวหวิวไปบ้าง แต่พอคิดได้อย่างนี้ ก็พอจะทำให้ใจชื้นขึ้นมา ฝีมือระดับพระกาฬอย่างคุณคลาม คงไม่ทำให้ผมผิดหวังเป็นแน่ ยังไงซะ พื้นที่ ที่เป็น ที่ของคุณคลาม จะต้องไม่พังทลายลงมา อย่างง่ายดายแน่นอน ก็คุณคลามนะ เป็นถึงครึ่งมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก แถมยังมีสัตว์เทวศักดิ์สิทธิ์ประจำกาย เป็นถึงสิงห์เงิน และก็เจ้ามังกรเพลิงตัวนั้นอีก <laughs> ไม่มีใคร พังทลายมันลงมาได้ง่ายๆหรอกนะจะบอกไว้ให้ แต่แล้วเสียงดังตึ้ง พร้อมกับ คฤหาสน์ ที่กำลังสั่นไหว ผมรู้สึกเหมือนกับอยู่บนเรือที่กำลัง ฝ่าพายุฝนหรือคลื่นขนาดกลางที่ซัดเข้ามากระทบกับตัวเรือ เจ้าปอมวิ่งผ่านไปทั่วทั้งตัวของผม คฤหาสน์ที่โยกคลอน มันโคลงเคลงได้ มันไม่ใช่ธรรมดาแล้วล่ะ พอผมใส่เสื้อผ้าได้ก็รีบหาที่หลบซ่อนตัวทันที แต่ก็ไม่ลืมที่จะคว้าโทรศัพท์มือถือของตัวเอง เอาไปด้วย ผมเข้าไปอยู่ในห้องหนังสือของคุณคาร์ม ที่มีหลายซอกหลายมุมให้หลบซ่อนตัว จากนั้นผมอุ้มเจ้าปอมมาหลบอยู่ใต้โต๊ะอ่านหนังสือที่ถูกพับเก็บเอาไว้ข้างในตู้ ดูเหมือนว่าจะไม่เคยใช้งานมาก่อน อย่างน้อยคงพออำพรางตัวได้นาน หากว่ามีบางอย่างต้องการเข้ามาหาผม ปอม ห้ามส่งเสียงดังนะ เงียบๆไว้ แล้วเราจะปลอดภัย จนกว่าคุณคาร์มจะกลับมา ตกลงไหม จี ปอมมันพยักหน้ารับรู้ พร้อมกับคลางเสียงแผ่วเบา เสียงมัน เบาเหมือนจะร้องไห้ด้วยความกลัว มันคงจำภาพวันนั้นได้ว่ามันน่ากลัวมากขนาดไหน คงพอๆกันกับผม วันที่คุณอาทิเรียสสิ้นใจไปต่อหน้าต่อตา ผมตัดสินใจส่งข้อความหาคุณคาร์มแทนการโทรออกไป เพราะว่าอะไร ก็จะเกิดขึ้นได้เสมอ หากมีใครดักจับสัญญาณอะไรพันนั้น เหมือนในหนังไซไฟของฝรั่ง คงจะแย่แน่เลย คุณคาร์ม ปกป้องผมด้วย ศัตรูกำลัง ทำลายสเกด้วน จบตอนกันแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องปริยวิศว์นิยายเสียงกันด้วยนะครับ ที่สำคัญ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนิยายตอนใหม่ๆ ให้ได้ฟังก่อนใคร ขอบคุณมากครับ